วันนี้ก็ เราได้มา ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นปีที่ 5 ครั้งที่ 17 ของ โครงการ พีทีค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มบริษัทพีทีนะครับ ได้ ดำเนินการเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางด้านของสังคมนะครับ ในเรื่องของการศึกษา เรื่องของทางด้านของสุขภาพอนามัยนะครับ แล้วก็ เรื่องของทางด้าน กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ รอบนี้ เรามาจัดกันที่ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่ง อำเภอกำแพงแสนเป็นอำเภอใหญ่นะครับ แล้วก็มี สถานีบริการ PT ร่วม 10 กว่าสาขานะครับ แล้วก็เป็นอำเภอแรก ๆ ที่ PT เข้ามาตั้งสถานีบริการนะครับ โดยรับความร่วมมือจากทางด้านของ กำนันนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน และก็ชาวบ้านที่ได้เข้ามาสนับสนุนใช้บริการของ PT นะครับ จน อำเภอกำแพงแสนน่าจะพูดได้ว่า เรามีสถานีบริการที่มากกว่าสถานีบริการแบรนด์ นะครับ ในช่วงเช้าเราก็จะมีกิจกรรมทางด้านของแจกทุนการศึกษานะครับ แล้วก็ แจกอุปกรณ์ การศึกษาอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็เน้นหนักไปทางด้านของภาคของการศึกษา แล้วก็ พวกทางด้านของการปลูกผักนะครับ เพาะเห็ดเพื่อสร้าง อาหารให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านของ การกีฬาการละเล่นต่างๆ เพื่อให้ด้านของ นักเรียนได้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อสุขภาพพลานามัยของนักเรียนเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมของ การพีทีชุมชนตาสว่างนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตัดตรวจวัดสายตา แล้วก็ตัดแว่นให้กับผู้สูงอายุ ครับสังคมไทยเรานะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ ผู้สูงอายุนะครับ ก็ เราก็เข้ามาสนับสนุนดูแลสุขภาพพลานามัยของผู้สูงอายุโดยเฉพาะทางด้านของสายตานะครับ เพราะว่า แก่ตัวลงนะครับ สายตาก็อาจจะเสื่อมไปตามวัยนะครับ เราจะสร้างสังคมที่อยู่ดีมีสุขไปด้วยกันนะครับ